มวยยังไม่ทันเริ่มเลยนะครับชาวต่างชาตินี่มาแล้วดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้
เป็นเสียงที่ <laughs> ดาวพระศุกร์มาทีไรนี่โอ้โห ก้องอยู่ในหัวครับ ดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ครับอ้าวศิริมงคลขยับเข้ามาครับ ถีบไว้ก่อนครับ เก๋าก็แดงเลยครับโอ้โห แข้งซ้ายครับ แต่ยัดเข้าเลยครับดาวพระศุกร์ครับ แข้งซ้ายครับดาวพระศุกร์ครับคู่ส่งท้ายแล้วนะครับค่ำคืนนี้ครับ เพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับ ขวาเตะเจาะมาครับ น้ำน้ำเนื้อเนื้อเลยครับ มีจังหวะสบจังหวะแกพยายามชิงออกก่อนตลอดนะครับดาวพระศุกร์ เจาะมาอีกแล้วครับ ขวาเตะเจาะล่างมาครับดาวพระศุกร์ แข้งขวาครับเตะเจาะล่าง กระทุ้งไปสักทีครับ ศิริมงคล ถีบไปเตะคืนแม่เกี่ยวได้ แต่ยังคืนไม่ได้ครับ ขวาเตะไปโต้ด้วยขวาคืนครับ แข้งขวาเตะเจาะดาวพระศุกร์ แม่แกหั่นแต่ลูกนี่ เน้นๆเลยนะครับ จังหวะออกแข้งของดาวพระศุกร์ครับขวาเตะเจาะอีกที ก้าวเข้ามาเสียบเอาเลยครับศิริมงคล ขวาครับหนักๆสาดเข้าไปครับ ลุยกันต่อครับยกที่สองนะครับ นี่ครับ ลูกเตะลูกหันหนักๆมาอีกแล้วครับ ล่างเสร็จปุ๊บไปหมัดต่อเลยครับ
ศิริมงคลความสดจะบดได้หรือเปล่าครับใหญ่ด้วยพยายามเลื้อย ปั๊มรัดฟัดไปไปครับต้นเกม ชวนรุ่นพี่ทะเลาะเร็วเร็วๆเลยครับเพราะว่ามีเวลาให้ทะเลาะกันยาวๆแบบนี้ความสดครับสิบเจ็ดกับยี่สิบเก้าปียกสี่ยกห้านี่มีผลแน่บางลี
แต่ว่ายี่สิบเก้าปีนี้ก็จัดจ้านเหลือเกินนะครับทั้งหมัดทั้งลูกเตะเจาะยางนี่เริ่มจะแสดงให้เห็นเจ็บๆเหมือนกันโอ้แต่กองเชียร์นะครับหลังมุมแดงนี่ชาวต่างชาติ
เพียบ
มากันเยอะจริงๆเรียกว่าเป็นขวัญใจเลยนะครับดาวพระศุกร์นี่มากี่ครั้งนี่โอ้โหต่างชาติมาเยอะครับ
ถ้าสิบถ้า ที่จอดรถไม่พอพูดตรงๆวันนี้ที่จอดรถที่เวทีมวยรังสิตเต็มครับเอามาดูครับ บรรเลงเพลงเข่ากันตั้งแต่ยกสองแบบนี้เดี๋ยวมีเรื่องแล้วครับคุณเอก
มาอีกแล้วครับลูกหันหนักๆครับ โอ้โหลำตัว
จิ้มท้องโอ้โหเอาสิ
แหมแล้วลงล่างครับพยายามจ่ออยู่เรื่อยครับ
เขาเรียกตอดไหมบางที
เรียกว่าเลือกออกครับอาศัยเก่านะครับ ออกเน้นๆนี่นะครับโอ้โหจิ้มลำตัว
โอ้
วงไหนก็มีลูกขวางเหมือนกันแต่ต้องขวางให้อยู่นะครับเจอกับมวยรุ่นน้องสดๆแบบนี้นะครับแล้วก็เข่าอาชีพด้วย
อืม
ดาวพระศุกร์นี่นะครับเจาะยางอีกแล้วนี่มาเอา
โอ้มัด
ดูนะครับต้องพยายามเบียดเลยนะครับศิริมงคล
แม่ดาวพระศุกร์ส่งสัญญาณเหมือนให้อยากให้รุ่นน้องรู้ครับว่าพี่ไม่หมูนะน้อง ยกสองพี่ก็พร้อมออกพร้อมลุยพร้อมบวกเหมือนกันครับ จะให้ทางด้านของศิริมงคลเดินเบาลงไปแล้วครับเดี๋ยวดูครับศิริมงคลพยายามจะบี้เข้าไปแต่ว่ายังจับได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับเอาครับจับได้แล้วตีได้ไหมดาวพระศุกร์พยายามจะขวางเอาโดนแทงไปทีนึงซ้ายคืนมา
โอ้เรียกว่าอาศัยลูกเก่าทั้งหมัดทั้งแข้งไหนก็พยายามจะขวางพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้แทงเจ็บๆเหมือนกันเอาแต่ว่าศิริมงคลก็ไม่สนนะครับยังเดินเบียดตลอดชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับทำยังไงก็ได้นะครับให้รุ่นพี่นั้นยุบรุ่นพี่นั้นหมดให้ได้
หมดไม่หมดคุณเอกบี้แบบนี้ แต่ว่าดาวพระศุกร์เองตั้งสู้ดันสู้ไม่ถอยไม่นี่ครับไม่ยอมด้วย
พยายามขยับเดินเข้ามาครับ ขยับเกมเข้าหาแล้วครับศิริมงคลหมัดคอยดักไว้ก่อนครับดาวพระศุกร์ ตีได้ไม่ได้ครับตีได้ไม่ได้ครับ อ้าวเสียบเข้าไปครับซ้าย
เสียบเอาเสียบได้นะเสียบได้นะเอาเอาสิเอาแทงได้แล้วลี
ขวาก็พยายาม นี่ครับ นี่ครับ
ยังไงรุ่นน้องแทงแบบนี้รุ่นพี่ว่าไงเว
บอกว่าแก้เกมนะครับสอนอยู่ให้ทิ้งลำตัวเยอะๆด้วยต่อยลำตัวเยอะๆมาดูว่าจะทำได้หรือเปล่าเอาเน้นหมัดวงในก็พยายามจะขวางนี่นะครับลูกขวางจะขวางอยู่นี่เรียกว่าสนุกก็ขวางไม่อยู่เนี่ยโอ้โหรุ่นน้องแข็งแรงเหลือเกินนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยด้วย
เหนื่อย <laughs>
นี่ก็พยายามตื้อวงในเกี่ยววงในไปแล้วครับศิริมงคลครับ
บวกเข้ามาครับ
มีหมัดคอยดักไว้ก่อนครับดาวพระศุกร์ ไหนก็พยายามเนี่ยครับชิงขวางหน้าไว้อ้าว ถึงคอนะครับถึงคอเสียบครับ
อืมสอดไม่ได้ครับมา
พอขึ้นคอได้ปุ๊บเนี่ยครับ
พอขึ้นคอแล้วแย่งสอดไม่ได้ก็แย่ครับ เดี๋ยวดูครับเอาแล้วครับเครื่องติดแล้วหรือเปล่าทางด้านของศิริมงคลครับ ดูเหมือนว่าทน ทางด้านของรุ่นพี่ได้แล้วครับดูครับภาษาว่าทนมือทนตีนได้แล้วเลยแบบนี้
รุ่นพี่นี่โดนเข้าไปต้องถอยร่นเลยนะครับโอ้โดนแทงเข้าไปสีหน้านี่บอกอาการนะครับนี่นะครับอาศัยลูกเก๋า ยังพลิกเหลี่ยมสู้อาศัยชั้นเชิงฝีมือมวยเบียดเข้าไปเอาชนไปเรื่อยนะครับศิริมงคลรู้นะครับว่าอยู่นอกนี่ลำบากเบียด ชวนทะเลาะไอ้อย่างเดียวฟัดอย่างเดียวนะครับโอ้ รุ่นพี่ก็พยายามจะตั้งกำแพงเอาไว้แต่ก็ตีทั้งตั้งกำแพงเลยครับศิริมงคล
ดูครับ
พยายามถึงตัวอย่างเดียวแล้วครับศิริมงคลครับ
อพอถึงตัวแล้วทำได้ดีด้วยครับพอห่างหยุดหายใจดูครับปล่อยให้ดาวพระศุกร์ได้โชว์บ้างครับนี่ครับหยุดไม่ได้เลยครับทางด้านของศิริมงคลต้องเดินให้ติดครับนี่ครับพอหยุดพอผ่อนครับดาวพระศุกร์ออกให้เห็นแล้วครับ
โอ้เนี่ยแกบทอย่างเดียวครับ คออยู่ไหนครับคออยู่ไหนคออยู่นี่อ้าว คออยู่นี่ครับ ขึ้นคอได้แล้วขึ้นคอได้แล้วเสียบเข้าไป
ตี เสียบ
อ้าว
เหนื่อยแล้วครับแบบนี้ครับรุ่นน้องชกแบบนี้มึงลี แก้ยังไงดีจิ้มท้องก็จิ้มไม่อยู่ครับเบรกไม่อยู่ครับ ศิริมงคลลุยแหลยัดเข้าไปครับพยายามสอดในขึ้นคอได้แล้วยัดขวายัดอีกทีนึงแม่อย่าหยุดอย่าช็อตครับ อย่าหยุดอย่าช็อตทางด้านของดาวพระศุกร์เพราะถ้าหยุดถ้าช็อตนี่รุ่นน้องนี่แบบขย่มไม่หยุดแล้วครับแบบนี้
เขาเรียกว่าพยายามจะต่อยลำตัวต่อยหน้านะครับมีหมัดนะคอยบวก วงในก็จะไล่แขนสู้แต่ว่าโอ้โหเรี่ยวแรงนี่โดนไปเยอะๆนี่ มันจะยวบไปแล้วนะครับดูว่า จะเป็นทางของศิริมงคลแล้วตอนนี้ปล้ำในนี่ฟัดตีตัวเดียวแล้วครับ
ต่อยหมัดต่อยดักเอาไว้ครับดาวพระศุกร์ครับ แหม่โดนเข้าไปมัดเข้าไปทำท่าเข้าแทรกแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสองทีสามทีเอาต่อยท้อง ไอ้เนี่ยครับพอต่อยท้องแล้วมันใกล้ตัวครับศิริมงคลจับก่อนแล้วปั้มตีเลยแหม่ ก็กลายเป็นลบภาพกันไปครับ
อยู่แต่หยุดไม่ได้นะครับพลังหมัดดูว่าจะอ่อนแรงลงไปด้วยศิริมงคลนั้นถึงตัวจับได้ โอ้ยาฉีดก็เยอะนะครับ เชื่อว่าหมดยกนี้นี่ต้องทะลุหลักแสนแน่แล้วครับยาฉีด
พยายามเดินขย่มในต่อครับแข้งซ้ายหน้าพยายามเตะนำไปก่อนครับศิริมงคล อ่าจับได้ครับ หมัดขวาจิ้มลำตัวครับเสียบคืน ผลักออกไปก่อนครับผลักออกไปก่อนแล้วเตะขวาครับดาวพระศุกร์ ศิริมงคลก็ถึงตัวอย่างเดียวครับ
โอ้แล้วว่าเสียงเชียร์ก็ยังรออยู่นะครับเอาละครับอย่าไปหลงแข้งนะครับถ้าเดินไม่ติดนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันเอาต้องเบียดให้ติดนะครับวงในปล้ำไม่ได้ดาวพระศุกร์เริ่มจะงัดความเก๋าขยับหลอกนะครับเล่นจังหวะฝีมือวงนอก
อ้าวอ้าวอ้าว
แล้วออกแข้งได้สวยๆครับ
อย่าหยุดนะหยุดแล้วเดี๋ยวยุ่งครับศิริมงคลต้องจับให้ติดครับ ต้องเดินให้เร็วต้องสอนให้ถี่นะครับ ไปผ่อนเกมปล่อยให้รุ่นพี่ได้โชว์แบบนี้นี่ไม่ไม่ดีครับบางทีเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องครับบอกให้เลย
ดูว่าวงไหนตีได้หรือไม่ได้นะครับแต่ตีไม่ได้ดูรุ่นพี่พยายามจะไล่แขน แล้วก็แทงสู้ด้วย วงนอกจังหวะฝีมือตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อยนี่นะครับแข้งขวาโอ้ออกแต่ละเม็ดก็แรงๆแล้วมีหมัดโอ้ย
โอ้ โอ้เมาเมาเมา
เอาเลยครับยุ่งเลยครับตอนนี้เสียงเชียร์นี่ก็หึมไปหมดแล้วครับ
โอ้โห พอมีหมัดเข้าไปครับ อ่ะเดี๋ยวดูครับหมัดของดาวพระศุกร์ครับ กับเข่าของศิริมงคลครับ นี่ครับแข้งขวาหัวหัวเข้าไปครับอ่าเจอเตะคืนกัน หมัดขวาหมัดขวาหมัดขวาคอยดักไว้ครับ ดาวพระศุกร์ แต่ศิริมงคลแกพยายามถึงตัวครับเข่าวงเข่าวงในครับ ตีเข้าไปครับ เดินแล้วครับศิริมงคลครับ เจอแข้งขวาของดาวพระศุกร์ครับ
อ้าวยังไงบางลี
เรียกว่าใช้ลูกเก่านะครับมีลูกเตะแล้วก็คาคุมเกม เอาศิริมงคลก็ไม่เดินถ้าไม่เดินนี่โดนอีก สามสี่ แข้งนี่ยุ่งได้นะครับสถานการณ์เสียงเชียร์ก็รออยู่นะครับ
อืม
ศิริมงคลนี่เดินปล้ำในนี่ทำได้ดีมาถอยตั้งรับแล้วครับ
เวลาเกือบเกือบสองนาทีครับตรงนี้ทีต่อทีเดี๋ยวดูครับ ว่าใครดีกว่า ศิริมงคลเองนี่มั่นใจแล้วครับต้นยกออกมาเดินครับเดินนาทีเดียวให้รู้ว่าไม่กลัวแล้วก็พละกำลังยังมีจังหวะนี้ ดาวพระศุกร์เกือบไปครับจังหวะเตะหลุดเสียหลักล้มลงไปครับ
ขยับเข้าไปครับดาวพระศุกร์ แข้งขวาเตะโต้ด้วยขวาคืนมาครับเอาจับเตะไปเตะเตะคืนอีกทีอ้าว
เรียกว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับดาวพระศุกร์เอาค่อยๆขยับเข้าไปมีเตะขวาต่อยขวา ศิริมงคลนั้นมั่นใจชกคุมเกมออกซ้ายออกขวาไม่เดินแล้วนะครับคอยบังแล้วคอยโต้โดนจิ้มลำตัวอีกแล้วเอานะครับเสียงเชียร์ก็ยังรออยู่นะครับเหลืออีกหนึ่งนาที
ค่อยๆขยับค่อยๆสื่อเข้าไปเตะขวาครับ ได้แข้งสุดท้ายแล้วครับดาวพระศุกร์ครับยังไม่พอครับ ยังไม่พอครับ
ขยับ ดูครับขวายัดเข้าไปยัดไปทีหนึ่งเอา ดูครับสามสิบวิ ครึ่งนาที ดูครับศิริมงคลหนีไปไกลเลยครับ กลัวโดนหมัดแล้วครับแหมป้องกันตัวเองไว้ก่อน ดาวพระศุกร์เองก็พยายามจะไล่เข้าไปครับแหม ต้อง
หมดยกสุดท้ายครับ อ่าก็เป็น